หมู่บ้านสามัคคี สัตหีบ MOU สหกรณ์เคหสถานราชนาวี รับส่วนลดหลังละกว่า สองแสน บาท หมู่บ้านสามัคคีโดยดร.ณัฐชยา คุปตพันธ์ ประธานบริษัทสามัคคีกรุ๊ปจำกัด ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ระหว่างสหกรณ์เคหสถานราชนาวีจำกัด กับบริษัทสามัคคีกรุ๊ปจำกัด กรณีที่สมาชิกสหกรณ์เคหสถานราชนาวี ซื้อโครงการบ้านสามัคคีพื้นที่สัตหีบผ่านสหกรณ์จะได้รับส่วนลดราคาจากโครงการบ้านสามัคคีในราคาหลังละไม่น้อยกว่า สองแสน บาทนะคะ เพื่อให้สมาชิกได้รับสิทธิพิเศษในการซื้อที่พักอาศัยในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปค่ะหมู่บ้านสามัคคีโดยบริษัทสามัคคีกรุ๊ปจำกัด มีประสบการณ์ในการทำโครงการบ้านสามัคคีสวัสดิการกับหน่วยงานของกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ด้วยนโยบายบ้านสามัคคี บ้านสวย คุณภาพดี ทำเลเยี่ยม ราคาแสนถูกเหมือนเดิม จุดเด่นของโครงการบ้านสามัคคีนั้น เป็นโครงการทำเลติดถนนใหญ่ค่ะ สะดวกสบายทุกการเดินทางด้วยถนนสุขุมวิทและถนนทางหลวงชนบท รายล้อมด้วยสถานที่สำคัญนะคะ อาทิ สวนนงนุชพัทยา สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์ก สวนน้ำรามายณะพัทยา พระพุทธรูปเขาชีจันทร์ หาดนางรำ และสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน